ดูคนดูพักดูใจ
เลือกพรรคที่ใช่ เลือกความหวังใหม่เบอร์ 60 เลือกพรรคที่ใช่ เลือกความหวังใหม่เบอร์ 60 14 พฤษภาพากันไป เลือกพรรคความหวังใหม่ไว้ใช้งานใช้งานใช้งาน พรรคความหวังใหม่นำโดยนายชิงชัยมงคลธรรมพร้อมนโยบายเพื่อชีวิตที่ดีของประชาชนเรียนฟรีถึงปริญญาตรีสวัสดิการผู้สูงวัย 3,000 บาทจัดสรรพื้นที่อยู่อาศัยที่ทำกินความหวังมีต้องความหวังใหม่เบอร์ 60
ว่าที่ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 8 เกษมเปล่งปลั่ง ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำงานด้านสายข่าว 23 ปี รอบรู้เข้าใจเข้าถึงประชาชน ได้ศึกษาดูงานเกี่ยวกับยุวเกษตรที่ประเทศอิสราเอล ได้ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม และภัยแล้งอย่างต่อเนื่อง ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและสังคม ได้รับรางวัลเกียรติยศถึง2รางวัล
ความหวังมีต้องความหวังใหม่เบอร์ 60 พรรคความหวังใหม่เบอร์ 60 ขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องมีประสบการณ์รู้งานรู้ปัญหารู้วิธีแก้ไข 14 พฤษภาพากันไปเลือกพรรคความหวังใหม่ไว้ใช้งาน
ว่าที่ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อจิรนันท์แก้วเผือก เป็นพนักงานอบต.สำนักปลัดมา 20 ปี คลุกคลีกับพี่น้องประชาชน ชาวเกษตรกรมาหลายสิบปี เข้าใจเข้าถึงปัญหาและอยากเป็นตัวแทนให้กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อผลักดันนโยบายดีๆให้กับประชาชน
เลือกพรรคที่ใช่เลือกพรรคความหวังใหม่เบอร์ 60 1 เสียง